อืมวันนี้มีเกมอะไรเล่นบ้าง อืม อะไรเนี่ย ลองเล่นดู มาเรียวเนโกะปะเนี่ย มันในคอมปะ อืมเอาไปห้าดาว กดเล่นดีกว่า อืมเชื่อมต่อ Google เกมก่อน สวัสดีครับบูพีเกมเมอร์จะมา ผมจะไม่เปิดเสียงครับมันน่ารำคาญมาก เปิดระบอกก็ได้ ไม่เปิดเดี๋ยวโอเค เอา เปิดแค่นี้พอแล้วมา เอา ไม่มีเลยเหรอ เก็บเพชรโอ้ ตาย เอา เฮ้ยมีซาลาเปาแน่ๆ ซาลาเปา อุ้ยพายุน ไอพายุน เอา ตายศูนย์แล้ว เอ้าเมื่อกี้เหยียบพายุได้เลย โอเค อุ้ย เมื่อกี้มันจะตก ลบหนึ่งแล้ว เอาเฮ้ย เอา ลืมไปตรงนี้มันตก มา คือเหมือนต้องอุ้ย มีคนออนไลน์สี่สิบคนนะครับ โอ้โห ตายง่ายจัง เดี๋ยวแค่นี้ผ่าน โอ้ย checkpoint ได้ยังไม่ได้ อันนี้ด่านแรกใช่ไหม เอาเมื่อกี้คนตายกันเยอะเลย แล้วคนไปกันเยอะ โดดเออ เฮ้ยมันมีบล็อกขวางอยู่ มันเลี้ยวขวาสองอันใช่ไหม อันนี้เอา มันต้องตายอยู่ดีนั่นไง ว่าแล้วมันต้องตายอยู่ดีเฮ้ย นี่เรามาเหยียบบล็อกทำไมเนี่ย เอาเฮ้ย เมื่อกี้รอดอ่ะ เอา ไม่บล็อก บล็อกไม่ใช่มานะไม่ใช่มาบล็อกนะครับ เออ โอเคขึ้นได้ฮะเอาเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ ไปลงลงท่อได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยเอา โดนเมฆเหรอ delicious เลย delicious delicious แปลว่าอร่อยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ศัพท์นี้ก็ สอนแล้วกันนะ delicious แปลว่า อร่อยนะครับ อร่อย เย่พานเฮ้ยง่ายจังอะอ่ะ ผมยังไง อ่ะ เพื่อนตายตามอีก โอ้โหโดนยิงเต็มๆเลย เต็มจุดที่เป้าหมายเอา เต่า ออกไม่ได้นะ เมื่อกี้ทำได้ไงอ๋อทำอย่างนี้ ไป วิ่งเข้าไปโอ้ยมีอีกแก๊งนี้ โดดโดดโดด อีกตรงนี้มีกระสุน เอาตาย ชิก การเล่นเกมนี้ต้อง ต้องดูคนอื่นด้วยว่าเขาทำกันยังไง ยิงเลย เขียว มันโดดข้ามได้ปะโดดข้ามได้ไหม เออมันโดดข้ามได้ไหม เอออยากรู้มันโดดข้ามได้ไหมเอาเฮ้ย โอ้ตอนไหนรถถ่วงไม่ได้ เออนี่ เอ้า อุ้ย ชิบหาย วับ เอาเฮ้ย มันอย่างเท่ตายจึงมาเลย เทพสุดๆ เอาคือ ผมขอตัดก่อนนะครับ ขอเวลาเล่นให้พัง ให้ผ่านก่อน เฮ้ย ตายมาหลายรอบแล้ว ยังไม่ผ่านเลย เฮ้ย การโดดผมปัด หกสิบห้าแล้ว จะผ่านไหมเนี่ย ผมว่าต้องผ่าน มา มาเลยดิ ดูเขาโดด ดูเขาโดดจะได้ไหม เขาจะได้หรือไม่ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย ไม่ผ่าน ดูเหมือนต้องส่งแรงที่ฝีเท้าแล้วก็พุ่งเข้าไป ฮึบดี เมื่อกี้มันออกมาได้แล้ว ตายเยอะแล้ว คาดเดาว่าจะผ่านนะ เฮ้ย ไอ้นี่มัน มันมากัด กัดตูนเหรอ ไอชีวิตเนี่ยบางทีมันก็มีบั๊กนะครับผม อย่าไปสนใจมากเลย สนใจคนไล่เถอะ ผมเริ่ม จะไม่พาตรงนี้แหละ เริ่มมือไม้ร้อนหมดแล้ว ลงมาดี เออ ยิงมาดิ ยิงมา เออ เอาไปกดตรงนี้ อ๋อรู้แล้ว โอเค ยิงมา เยี่ยม ฮือ บางคนบอกว่ากากนะครับ อืม ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พวกคุณจะคิดเลย ไปหาเรื่องมันทำไม อืม มัน โง่ตัวเองเนี่ย ไปหาเรื่องมาทำไม ก็รอให้มันลงมาก็จบแหละ แล้วก็โดดข้าม อืม ต้องรอจังหวะกระโดดให้ดี เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผ่าน เมื่อกี้จะผ่านแล้วอะ ตายคาเส้นชัย ไอพยูนเร็ว ไอพยูนเร็ว พยูนเร็ว เฮ้ย เอา ฟิล์ม เอาฟิล์ม อะไร เจ็ดเจ็ดแล้ว เอ้า เอ้ย ด่านนี้มันข้ามเลยไหมเนี่ย ถ้าข้ามได้ข้ามตั้งนานแล้วนะ ก็ด่านนี้รู้แล้วผ่านยังไงแต่โดดไม่ถึงไง เอ้ยผ่านแล้ว เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย ถ้าใครอยากเล่นก็เล่น ถ้าใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะครับ โอเค อันนี้ แบบ single player นะครับผม ไม่มีแบบคนอื่นมาช่วยเล่นอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับโอเคครับ สวัสดีครับ